ในพรานใหญ่มันสิพาขึ้นไปด้านสูงบ่ รอบนี้ครับ
ไปด่านน้ำบ่อ
อืมด้านนำบ่อเนาะ
ผักด่านสูง
น้ำออกบ่ออยู่นี่เนาะ ไหลเรื่อยๆเลยในพานน้ำนี่นะ
ไหลตลอดตลอดตลอดฝน
ตลอดเลยบ่
ตลอดแรงตลอดฝน
ปอตัว ถือว่าโอ้หากระหูจักแรงน้ำใหม่ได้เนี่ย
น้ำออกออกในศิลาเขาหอง
เออเอาในหินดิหินนี่นี่
หัวผู้สุดสูงเลย
นี่นี่นี่มีป้ายพร้อมเด้นี่
สบายดี
สบายดีว่าซานพี่น้อง
ยังไม่ได้ความกินปีกาย
นะ เรียบร้อยพี่น้องมาไหมกินข้าวได้บัดนี้ได้
คอยบ้านนี้ ป่า เอาบางคนก็จะกินก็กินกินปลาห้วยปลาเช่
ปลากั้งปลานี่เหมือนแซ่บ
บุญได้คักอยู่บ่พ่อเฒ่า
โอ้ครับผม
เสียแต่น้อยเนาะ
กินจังพุ่น หลามใส่กระบังนะ
อืม
อืม
อืมตามใช่บ่
แถวนี้
รามก็ได้อันนี้ก็มีกระบัง
นี่ก็ หลายโพดในพังแบบ
ถอกครัวออกมาบ่หอมกุ้ม
เอา ถ้าลามใช้กระบังก็ได้อีกรสชาติหนึ่งนะหอมหอมหอมไหมนะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สบายดีท่านผู้ชมนะ มื้อนี้บ่าวบอนก็ได้เดินทางขึ้นป่านะทุกคนเลย ก็มีหลายคนอยู่ปะนี่ แต่ว่าขี่รถจักรนะขี่ไปขี่มันก็เลย มานำหลังพุ่นละ ตอนนี้เฮาก็ฮอดเซ่ละ เซ่กระแสนนี่นะ เห็นห้อยรถใหม่ๆนี่น่าจะรถไถเขาเจ้าขึ้นก่อนนะทุกคน ไปลุยกันเลย ตอนนี้ก็มาโฮมกันเลย เมื่อกี้นี่ก็มาท่าต่อไก่อยู่หันกับบ่เข้าซ้ำ
ขันมาอยู่
มันบ่ได้คันเลย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีฟาเนต
อ่า
อันนี้ในพรานใหญ่ได้นี่ได้
เดี๋ยวฉันก็
ได้พาไปทางไหนมื้อนี้
พูดนะพานใหญ่พูด
<laughs>
จะ
อันน่ะ
มาแล้วเห็นแต่เดียว
บ่พาไปทางไหนมื้อนี้ฮะ
มาเดียวได้
เรียวปะ
เออเท่าเดียวนี่แหละมาพี่
ยินบ่ถามนี่
พี่กายนี่ขึ้นทางพุ่น
สิพาไปทางไหนมื้อนี้นะ
ทางบ้านไม้โพชีพุ่น บ้านโพชี
ในบ้านใหญ่
ไปแต่พูด
ขี่รถเมิดมือ
ไปตามทางนะ
หากงให้มันบ่เห็น
แล้วก็พระเฒ่าเพิ่นมานำได้
หาเมิดมือกงให้มันบ่เห็นมาปีกายเนี่ย
เพิ่นน่ะอยากมาเตียบปลาหา ชมธรรมชาติเพิ่นนะ
หาเลี้ยงท้อง
อืม หากินของป่าแน่เนาะผู้เฒ่า
เออนะ
เคยอันแต่ข้ายัง หนุ่มยังน้อยก็เนาะไปเรื่อยๆบัดเฒ่าเลยอยากไปติเนาะบัดนี้เนาะ
ไปแล้วขึ้นทางพ้นหักขึ้นทางนปอดนายอด
อืม
อยู่เวียงจันทน์ก็ยังมานะอ้ายโทรว่าเออ มาเลี้ยงท้องเด้อมาแล้วแต่เวียงจันทน์
มาต้องมาเลี้ยงทองได้เพิ่นนะ
ขึ้นสามสี่มือมา
เออ
ผักกะมิ
เอามื้อนี้สิได้เลี้ยงทองหรือว่าสิเอาทองมาวาง <laughs> งานนี้รอบนี้เนาะ แต่ว่าพักกินข้าวกันบ่นี่นะ
เออ
เป็นอยู่ข้าว
เข้าก่อน
เอากินข้าวก็กิน เอา ตอนนี้ก็เก็บผักกินจะจะกินกับหยังแหละเพิ่นว่าเก็บก็เก็บ ผักก็เก็บเอาตะปานี่แหละบ่ได้ปลูกดอกผักขะเม็กพี่น้องเอ้ย
คือว่าสิบ่กินบ่
โอ้ไปล้างมือมาเลย
เห็นอาหารเลยอยากกิน
ไปล้างมือมาเลย
ใจอยู่ขี่เซ้ยอยู่นะ
นี่อาหารกะ โอ
อาหารมาแต่เฮือ้น
อาหารมาแต่เฮือนก่อนมื้อนี้หาก็เดินทางเด้ เฮาก็ได้แต่มักแค่ลาวนี่แหละของ ของอยู่ป่าอยู่นา อันนี้พ่อเฒ่าเพิ่นเตรียมมาได้พ่อเฒ่านี่โอ้ สมกับการเดินทางอะลิ เตรียมเครื่องอยู่ของกินไว้เรียบร้อยเลย
นี่แหละ อันนี้ก็เอาไว้กินกับอันเอ้ยเอาไว้กินตอนอยู่พุ่น
มีลาบบ่
อันนี้เอามาแก้มก่อนเออ ของปลาไปแหละ ทีมงานเราไปล้างมือ
ไปล้างมือมา
<laughs> เมื่อกี้เฮ็ดว่า
ปอ
บ่อยากอีบ่บัดเห็นของกินแล้วไปล้างมือ
แจวยังอันนี้พ่อเฒ่า
แจ่วมะกอก
ปอ
แจ่วมะกอกใส่อันนั้น
สุดยอดเลย
ใส่ปลาแดก
จนเต็มกับ
ไก่เราเองอย่ามัน
จนเต็มกระปุกเลย
ปักระปือเบิ่งดู
อ๋อถือว่ากินรอบนี้ สามมื้อนี่บ่หมดดอกค่อยว่า <laughs> เอาบางเทื่อโชคดีอาจจะ
โอ้ มันดีมันมีขอบ
ได้ตัวใหญ่ในรอบนี้พ่อเฒ่าเพิ่นมานำเพิ่น มาเลี้ยงท้องเพิ่นนะ
อยากอยาก อยากเจอจะเครือนะสัตว์ใหญ่
เห็นสิบโลผมไหน
โอ้โหตัว ปูละปูละทงเลย
ในใช้เห็นสิบโลอันนี้วะ
เอาแค่บ้านบ่
โอ
เห็นสิ้บโลกันเออมันกินหมดเลย
เห็นสิบโล <laughs> กินมันละสิบโลกะ
สิบโลกันมันเอ้ยน้องหลายปันทั้งพุทธต้นทั้งต้น
มาบัดนี้ก็ กินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ มามาพี่น้อง
อ่าเฮาก็ได้ได้กินนำอยู่ได้เฮาก็ได้
การกินก็เตรียมมาแต่เฮือน นี่แหละ
หมากไข่ลาวเคยกินบ่
ฮะ
เคยกินบ่
โอเค
อืม
เออ
พอเฒ่าฮู้ดอก
อืม
ปลูกบ่หรือว่ามัน
พอมันเป็น
เป็นแล้วก็ไม่เฒ่าปลูกเด้ ไม่เฒ่าปลูกปลูกต่อเลย
ปลูกก็ได้ปลูกเอาก็ได้ เอามามันเนี่ยไปปลูก มันปลิวไปทุกที่แล้วมาไปแล้ว
เออ มาแค่มาแค่ดาว
อืม อืม
กินดอกแค่นะ มันหวานกบขม
อืม
กินกับเจียวก็ได้
ในพันใหญ่มันสิพาขึ้นไปด้านสูงบ่รอบนี้ครับ
ไปด่านนะบอ
อืมด้านนำบ่อเนาะ
ผักด่านสูง
ไปในเวลาออกเดินทางต่อทุกคนไปที่ไม้ของเฮาไปแล้ว
ไป บ๊ายบาย
มันนี้เพิ่นพางโต้และให้ทายเลยได้พี่น้องเลยในพันใหญ่
ไปเลย อำพรางโตไม่ได้อำพรางศพเลย
เอาเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บนจุดหมายหรือว่าที่พักเฮาพู้นแหละ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็มาฮอด ตะบิดว่าที่พักอยู่นี่ถือว่าเฮามาฮอดจุดหมายแล้วแต่ว่าจักสิได้พักในนี้หรือบ่มาฮอดพัด อยู่ใต้ต้นโกมะไห้พอดีเลยนะนี่ มึงเทื่อมื่นเช้ายันกระหอกไปยังเขาแต่ว่านายพรานเพิ่น จัดไปแล้วแต้มหนึ่งได้ มาฮอดแล้วก็
จัดไปแล้วนี่เขาหัวผักนี่
ปอทุ อย่าปินทางเลือดมาไหม เออ
ได้ข้างมากระต่อก่อน
โอ้ แน่นอนเลย มาฮอดแล้วก็เดี๋ยวไปหากวดเบิ่งน้ำก่อนนะเพราะว่า จุดที่เฮามานี่ก็ยังบ่ฮู้ว่ามีน้ำหรือบ่ได้แต่ว่าในพานใหญ่เพิ่นว่า มีน้ำนะน้ำออกบ่อเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยว่าสิมีหรือบ่มี เป็นน้ำสร้างน้อยเพิ่นนะ ใช่
สามโมงตรงอ่ะ
ยังเจอซากงูจงอาง บ่ทุ นะ น้องเอ้ย ซากงูจงอาง ใหญ่เลย โอ้ จำแข็งหมดแล้ว แถวนี้ก็เป็นบอลคนเคยพักเคยเศร้าได้ นี่ นะบอลเขาเคย พักเศร้าน่าจะประจำเลยเบิ่งนี่
ฝนมีดฝนพ้าเชื่อเลย
น้ำออกบ่ออยู่นี่เนาะ ไหลเรื่อยๆเลยในพานน้ำนี่นะ
อืม ไหลตลอด
เออ
ตลอดตลอดฝน
ตลอดเลยบ่
ตลอดแรงตลอดฝน
ปอตัว ถือว่าโอ้หากะฮู้จักแหล่งน้ำใหม่เด้นี่
น้ำออกออกในศิลาเขาหอง
เออเอาในหินเด้หินนี่นี่
หัวผู้ชุดสูงเลย
นี่นี่นี่มีป้ายพร้อมเด้นี่
สบายดี
สบายดีว่าซานพี่น้อง
อืมเพิ่งมีหมดเขาเขียน
เออสบายดีเนาะ
สบายดีคนกินน้ำมันเด้เขาเขียนนั่นเด้
มี ขี้นกพร้อมได้นี่นี่ได้น้ำสะอาด
มันมากินเด้
อืมแล้วก็มีบอนพ้นผ้าพร้อม
ทั้งนกทั้งคน
อืมทั้งนกทั้งคนประจำอยู่นี่เลยเบิ่งนี่
น้ำสะอาดนะฮะล้างหน้าคือ
เบิ่ง เบิ่งพ้นผ้าก็จนสิ ขาดและหินก็ก่อนลงก่อนลง
เออมันจักชัวคนเลยอยู่นี่
เออเออ
หลายแต่แต่โบราณลูกเขาอาศัยทำ
เบิดเดือนนี่
ทำมันนี่ได้ โอ้มีประวัติเก่าแก่มาอีกเนาะ
แต่โบราณผ่านมา
อืม บอนพักจุดนี้ก็ถือว่าโอเคทุกคนเลยแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิได้พักบอนใดแท้นะ ตอนนี้ก็คือว่าสำรวจไปก่อน
เห็นบ่อ่างน้ำดอกไปเนาะ อ่างน้ำที่ทำดอกแล้วบ่ลงเด้ออ่างไหน ตัวนี้ว่าตัวนี้แห้งเจอแห้งมันต่ำปีนขึ้นไป
เออ เออ ถือว่าเป็นนาผาเลยเด้ออันนี้บ่ผาขาดนะ
อืม
ยังบ่แม่นบ่นี่นะ เออเอาแต่ว่ายังบ่ ยังบ่ฮู้คักว่าในพานเพิ่นสิพาไปแถวจุดใดแน่ทุกคนเลย ถือว่าแถวนี้เพิ่นประจำและหาอยู่หากินแถวนี้ แต่ว่าน้ำนี่อาศัยกินได้สบายเลยเฮา คันไหมลูก เอาบัดนี้ บัดนี้ก็มาฮอดบอนพักแล้วได้บ้านบอนพักแท้ๆแล้วบัดนี้
แม่
คิดว่าได้
คิดแล้วคือ
คิดถึกเลยเนาะ
นี่ทาง
เด้โอ้
นี่ทางไป
อยู่นี่ บ่อยากเบิ่งเนาะ อยู่นี่ใกล้แหล่งน้ำนะ ใช้ไปเบิ่งแหล่งน้ำเฮาดู
โอ้ครับได้
โอ้คณะ แหล่งน้ำเฮาคักเลยนะ โอเคทุกคน ถือว่าบอลนี่ก็สวยงามดี
ว่าก็สิลงไปเอาน้ำเนี่ยพอแห้ง
โอ้ธรรมดาอยู่ อ่ะโอเคเดี๋ยวบรรยากาศหาจับจ้องบอล
นี่
บอลพักไว้ก่อน
ให้นี่เข้ามาให้เนี่ย
อืม
บนเชือเอิงนี่เชือเอิง
เจิงเจิง เด้บอลเขาตำแจวเด้
เชือเอิงใช้แก้วใช้ยำ
เด้ เขาก็มาล่างล่างล่างแล้วก็ตักแจวชะนี้เขาก็
ตักของกินใช่ก็ได้
เออตักแกง เด้นะ ตัวนี้เงียงจังน้อยตัวนี้
คักเนาะมันเห็นเนาะ
ตัวนี้แตกตัวนี้
ก็สิหมากอันนั้นนี่บ่ลน
นี่นี่ บอลตำแจวเฮานี่ คก คักเลยได้
เชื่อเอิงเชื่อเองเชื่อเอิง เชื่อเอิงโบราณ
เออมันมีแบบแค่แล้วนั่นแหละ
อืม
ชื่อนำ
เด้เฮ็ดถ้วยก็ได้ได้ ถ้วยตัวนี้เงี้ยงถ้วยตัวนี้ เอียงในจังหน่อยละ
เจ็ดสิบหลัง
หาที่หาบงพักก่อน
อ่างน้ำ
แม่นแล้วต้องไปแบบแบ่งแบ่งปันกันไปเลย
ฮะลูกปืนก่อนฮะ
อ่ะโอเคทุกคนบัดนี้ก็สิได้ออกไปหาลัดแรง
มันจะเป็นนี่แค่ลูกเจ้า
เดี๋ยวเอาไก่ไปนํเดี๋ยวเราไปกับพ่อเฒ่ามาเลย ไปกับพ่อเฒ่าให้เพิ่น
นี่จะแพ้มั้ง
ให้เพิ่นไปยิง
พ่อว่าข้าวสารนี่ก็รถอีกมี
พาไปยิงกระหอก อ่ะมื้อนี้ก็มากับพ่อเฒ่าสองคนมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาเพิ่นลงไปอัน ไปเฝ้าอันกงมักกะอ้อมหรือว่าไปยิงกระหอก กระหอกมากินมักกะอ้อมนะ เดี๋ยวพาเพิ่นลงไปพุ่นแหละ แล้วก็ส่วนเฮานะเดี๋ยว ลงไปบอกบอลกงมักกะอ้อมแล้วก็จังคอยเลาะไปอัน หาต่อไก่ เดี๋ยวพาเพิ่นไปใส่กงมักกะอ้อมก่อนนะ ไปยังเฮาเจ้าได้ซะ
บ่ได้ยังบ่ได้ยิงลงไปแล้วออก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 ไปเลย
ก็ฮะ
บ่เห็นมาเข้ามาเลยปะนะ
เออจักโต
ประมาณสองตัวนี่ละ
อ่า
โอกอากโอกอากสั่ง
เอาแล้วเข้าไปคอยเด้อ
โอ้ยมันก็ชุดคอยปะนั้นแล้วของลง <laughs> ลงนั่นเนาะ
<laughs>
ลงผู้เอ้ย
อ่ะ
ล้อลงลงผู้ก็บ่เห็นห้อยรถห้อยล่างเอาแล้ว
ถือว่าพอเฒ่าก็บ่ได้หยังมื้อนี้ จักแนวใดและทีมงานแต่ละคนจักสิไผได้หยังบ่ฮู้นะ
เด็กเล็กเดียว
เออก็เล่นแต่เดียวแต่มาแหละ พอเฒ่าไปกับเพิ่นว่าพ่อกระหอกช่องโตกับบ่ทันยิงซ้ำออกไปแล้วบ่เข้าเลย แต่ว่าตอนเช้ามันก็สิเข้ามาอยู่
บ่ไปแล้วมัน
ตอนเช้ามันเข้ามาอยู่
ที่พวกลูกพวกตัวนั้นแหละตัวนั้นมันโอ้ยยิ่งยากมันมืด
เออ
ลงไปลุ่มแห้งก็จึงมืด
เจ้าสิพกอยู่กกใด
กกบ้านเฮาอยู่ใกล้อยู่นะ ใกล้บ้านเฮา
ฮะ
นอนนั่นแหละ
เอออยู่พุ่นนะ
เออ
เออเอา คือว่าแล้วเนาะมัน
มัน
สายตาบ่ค่อยดีแน่แล้วเนาะ
เออ
มันมืดอยู่ลุม
มืดเลยนะดงพวก
มันเป็นหุบเหวลงเด้
อืม
เฮานะลงไปหุบเหวตัวพุ่นแล้วเฮานะ
บ่
ป๊าดลงลงไปพุ่นนะ จนเหงาย่างขึ้นมานะ ตอนลงกะพอลงอยู่
เออ
กะขึ้นเด้อบานป๊อดเด้อ อ่ะโอเคเอาละทุกคน ตอนนี้เฮากะมาแต่หาลัดแรงแล้วทุกคนเลย แต่ว่าพอเท้ายางมานำหลังตีรถเฮาหัวความโชคร้ายทุกคน ความโชคร้ายก็คือตีรถเฮาหัว จำมับเลยนะ อ่ะก็มีแต่รอทาทีมงานแต่ละคนมานะทุกคน ก็รอทาเบิ่งว่าสิมีภายใดยังแน่ พอเฒ่าก็ยังย่างมาบ่ฮอดอยู่ได้พอเฒ่าก็
ครูดานหมูหันเหืองชัยนี่ เจ้ายานมันนี่
ตายหลาย
บ่หมู
คอยยังคอยกับเป็นวัยรุ่นนี่ไปของเขาโว้ย จนเขานองพักลาบ
หมู
โอ้ยันสมัย
หมูเจ้าได้โตตะบิดฮะใหญ่สำได
สมัยอันไฟไอ้ชายทานไฟฉายของทหารมันจัก
เจ้าเคยได้ชาติจือ
หมอหมอไฟน้ำกรดอันนี้
นี่ดิ
สี่สองนี่ ใหญ่สุด
แต่เก่าห่านซากไฟนี่เต็มเต็มแล้ว
อ๋อ หนังมันนะสามเส้น
เมื่อปี
หาเช่น
ทางเมืองอันสุพรทางในปีเก้าสิบ
อ๋อ หนังห้าเส้น
<laughs> ยับขึ้นมาอีก
จะเอาปืนยังยิง
บ่เชื่อนะหมอนี่บ่เชื่อปืนบีโลไทยนี่แหละ
มาวางเด้
มีชื่อดอก
และ
ฉากมาไฟเป็นสองร้อยสาม
เคยเห็น
และจักบาทมันจังอยู่
ร้อย เพิ่นแปลงโทรทัศน์อยู่ในฮะ
อากาศหมดช่องบาท
อ๋อ
ผู้ที่สามปีตายเลย
บ่อยู่บ่อยู่บีนอนคอยอากาศทบซื่อๆในในพลามันนะ
แล้ว
เข้าไปทบด้วยลูกอากาศ
เออ
ไปเจอบีนอนคอยใช้ในผากมันนี่
แล้วเป็น เป็นมะเร็ง
อยู่
มันเป็นนามาใช่คอยคอยนำเด้อ
เออถือว่าจบจบน้ำเจ้าเลย
อยู่ในลำพัน จบหันบ่ติงบ่นิ่งเลยยิงใช่บ่อื่นนี่ยิงเด้อ
เออ
ปังปังอากาศยิงนี่ทึกนี่แลนเฉย บ่นี้มันยังเฮ็ดคนแล้วมันเมื่อยเลย
เออ
เป็นนาจะขอเห็นคนแพงพึ่งอยู่
ตั้งคาแล้วเนาะ
ถือว่าบนี้แล้วเนาะมัน
โอ้ยมันเข้าไปก็แม่นว่าเจ็บคันเจ้าบ่เห็นมันมันนะฮะ
สู้อย่างเดียว เออ
คอยมันตายเลยมันนะฮะ มันคอยนำคอยนำโหดลำพันแล้วมันเป็นนามาใช้เลยทะเลอยู่
แขวเจ้าสิช่วงออกมานี่เนาะ
ตั้งคา
บ่แควมันโค้งหมด
แขวเนาะ
ปอ
ตั้งคาที่ชูแล้วเนาะ
คอยก็ กงไม้มีกงไม้ใหญ่ชำนี่ช่องกก
ทำงานสร้างพวกแขว
เบียนกงไม้แล้วก็การกงไม้เล็งรับตาก็คักเลย เอาหน้าผากมาโลดเดี๋ยวบีนอนลูกเดียว บีรถไถนี่
อืม
ยิ่งใกล้บ่
ประมาณนั้นสามสิบเมตร
โอ้ใกล้
ถอยออกเด้
ใกล้เติบได้เนาะ
บ่หันนั้นเข้าไก่จะไปใกล้ๆนึงเศร้าเม็ดนึง ถอยรถบ่นี่ มันก็บ่ไปอยู่แล้วยิงให้ว่าได้กัน
โอ
มันเมื่อยเล้ยเด้ยิงอากาศยิงสองสามทั้งหมอยิงแตะเบ็ด หมอยิงแตะเบ็ดอัน
นี่ หมออากาศยิ่งแล้วก็พากันนำบ่
นำ
เออ
มันทึกชิเลอมันนะมันไปไกล
อากาศถือขัดพลานี่
อืม
เออหันละหันละไปสาเนาะ
พอดี จนทบลูกอากาศเจ้าเชื่อจนมันทบ
กันทึก ทึกขี้แหแดงชื่ออยู่เนาะ
เออแค่ไปชาขัดไว้ซื่อ
อืม
หมูใหญ่มันไปบ่ได้ไหวเด้อถือแล้วนำแล้วอยู่ดูเลย
เออ
อืม
มันออกแค่หมอหนึ่งหันจุดปั๊บหมอหนึ่งลงเนาะ
ช่วย ช่วยหลายคนน้ำนี่แหละถึงมันกัด
โอ้ย
มาแต่บุเนาะ
เออเมาตะบูมันเลย
มันทำควายมันไปให้มันออกมาคู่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  เจ้าบ่ยักแนวยิงนี่เจ้าใจบ่เคยนี่เจ้าปะเบิดแล้ว อย่าไปเฮ็ด ชื่อใดชื่อนั้นเราได้
บ่ได้ลีกหยัง
บ่ได้เรียกเจ้าได้ถ้ามันออก
อำก็ต่อได้แม่เนาะมันแล่นมา
ลี
ไว้เขาว่า
ลีกแต่กระต่อลีกแต่ไม้อันนั้นเนาะ
พ่อบาดปืนรถเขาว่า
อืม
ป้องบาบรถมาว่าเนาะ
ฟังในพานเพิ่นเล่าเรื่อง
ปืนมิดแล้วก็สอดปุดโล
การยิงหมูพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละเขาจะบูฮูดีเลย
หมูนะหนังมันนะสามเส้นความหนา
ห้าเส้นกู
หาเส้น
ห้าเส้นเออลืมเนาะ
เพิ่มขึ้นมาอีก
ห้าเส้นก็ประมาณนี้แหละสามสามนิ้วคนนี้แหละ
เออหาเส้นเจ้าแทงเอารถ
อ๋อตัว
หนังควายยังมีช่ำนั้นแล้ว
หนังควายนี่ก็เต็มเต็มที่นี่ก็สองเส้นได้
หนังช้างยังมีช่ำนั้นเลย
เออ
มึงไม่เคยเห็นนะ
บ่เคยเจ้าบ่เคยนะบ่เจ้าบ่
หนังควาย สองเส้นได้
อ่า
เคยแล้ว
หนังควายยังไม่เคยเห็นได้สองเซน
เห็นได้
อืม
นางควายบ่นี่มันได้นางควายได้
มีได้สองเส้นได้
นางหมูนี่ไขมันมัน
สองเส้นเลยหนังควาย
อืม
โอ้ย
ว่าทางเดี๋ยวได้ว่าไขมันมันอันนี้
เจ้ายังบ่ได้คั่ว เอ้า
เพิ่มทั้งไขมัน
นางหมูก็ไขมันมันเด้มันมีชั้นชีสแล้วก็ชั้นไขมันแล้วก็ต่อหนังเลย เจ้าบ่เคยคั่วหมูหมูใหญ่
มันแบบเป็นเนื้อแข็งเข้ากันเลย
บ่ละ
ขาวๆอันนี้
เออ
ท่านแข็งๆขาวๆ
เคยคั่วก็
หนังหมูมันเป็นไขมันเลย
มันเหนียวไปเลยเนาะ
เออมันเหนียวมันมันเป็นไขมันติดหนังมาเลยเลย
มันแบบเหนียว
อืม
หมูใหญ่เลย
ลืมกล้องหนังลืม
มันบ่ได้แยกไขมันคืออันหมูลาดเนาะ
บ่
เออ
มันติดมาเลยติดลงมาหดฉีดเลย
อืม
ความหนาที่เว้านั้น
อืม
แต่แต่ว่ามื้อมื้อนี้หาไปอันพ่อหมูแล้วบ่มื้อนี้
ใช่
มื้อนี้ฮะตอนแรกนี่ไปลาดแรกนี่
อ๋อ
บ่ได้ยิง
ไม่ได้ยิงมัน
และ และและตอนนี้เฮาสิกินหยังตอนนี้
เดี๋ยวนี้จะหาการ การป้า
กับป้าก็หากะหากะมานี่ได้ปลาตัวเดียว กับเขียดตัวเดียว
ผู้เดียวก็บ่อิ่ม
กู
นี่ก็เล่นแต่นี่นะนี่ฟัง
ยิงลิงใต้บ่ปืนเจ้าบ่
อ่ะมื้อนี้ก็รับหน้าที่เป็นเชฟนะ
ตายแล้วยิงใส่อันนั้นเอิกมันเลย
นี่
เออ
ใส่บน
ก็มี
อันนั้นกลางเครื่องขาหนาเด้
กระเล่นน้อยตัวนึงแล้วก็มะเขือ
ทางผ่านมันใต้บ่
แล้วก็เขียดตัวนึงแล้วก็ปลาน้อยตัวนึง
ตายคันยิงเป็นยิงใส่บนอัน
เอาแล้วก็
เอื้องมันโลด
ฮะ
เดี๋ยว
ยิงใส่เอื้องอันบนอันเงากก
ถ้ากินข้าวรางวัลทุกคนเลยแซ่บๆมื้อนี้
ขาอันขาขาหนามันนี่นะ
คานามันฮะ
หยุดยิงแล้วไปสบายแล้ว ไปช่างพลานขึ้นช่างพลานบ่ได้ ยังมีค่ายทหาร เวียงจันทน์อยู่แถวพลานคูน
เขาลัดบ่
บอกว่า การพิมพ์ยังมีสัตว์พิษแล้วแถวนั้นนะ เขาบอกเขาบอกไปเขาพาไปที่เลย ปักคู่เบื้องนี้แล้ว
อืม
เอาใส่ข้าวคั่วได้ไหมเหรอนั่นนี่ บ่ใส่
เออยังบ่ได้คอยยิงปีกาย
อ่ะ เรียบร้อยพี่น้องมาไหมกินข้าวได้บัดนี้ได้
ใช่บ่
คอยบ่หันยิง
เชื่อยังไง
หืม
คือตะกรูด
อะไร
ยางบ่
สะอาดสะอ้านนี่เลย
เป็นแล้วบัดนี้
เอาพี่ไปยังเป็นได้
ไปไฟตัวในผ่านนะเลย
ฮะ
บ่นั่งหลายคน
ไฟไปเนาะ
ฮะ
เอานี่ไปยังเป็นได้นั่งหลายคน
เป็นนางฮะ
หมดแล้วหินพี่พี่
เอาหิน
พี่
เป็นหนังเลยอยู่เดี๋ยวนี้
ไปนั่งไม่ได้น่ะ
ป่า
เอาบางคนก็จะกินก็กินกินปลาห้วยปลาเช่
ปลากั้งปลานี่เหมือนแซ่บ
บุญได้คักอยู่บ่พ่อเฒ่า
โอ้ครับผม
เสียแต่น้อยเนาะ
กินทางพุ่น หลามใส่กระบังนะ
อืม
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 รามก็ได้อันนี้ก็มีกระบัง
แถวนี้ ก็
หลายโพดในภาค
ถอกชัวออกมาบ่หอมกุ้ม
เอา ถ้าลามใส่กระบังก็ได้อีกรสชาติหนึ่งนะหอมหอมหอมไหม้นะ
คิดว่าสิบ่ลืมเนาะตั้งใจว่ามักฮุงกับผักอีตู
อ่ะโอเคอันเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนทุกคน
มาลืมหมด
วงสุกบ่